สุภาษิตบทที่ยี่สิบหกข้อที่เจ็ดสุภาษิตที่อยู่ในปากของคนโง่ก็เหมือนขาของคนพิการที่ห้อยอยู่อย่างไร้ประโยชน์ข้อนี้เปรียบเทียบมีก็เหมือนเนี่ยนะครับอย่างอย่างที่บอกในช่วงนี้จะมีคำว่าก็เหมือนขาของคนพิการเนี่ยขยับไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นคนพิการจะเดินเหินไปไหนมาไหนก็ไม่ได้หนำซ้ำจริงๆพูดไปอย่างก็คือขาเป็นภาระของเขาด้วยซ้ำไปในการทำให้ตัวเขาหนักขึ้นทำอะไรต่างๆเนี่ยสุภาษิตถ้อยคำอันล้ำค่าหรือคำคมหรือคำแห่งปัญญาทั้งหลายควรจะมีประโยชน์แต่ปรากฏว่าถ้าไปอยู่ในปากของคนบางประเภทสุภาษิตเหล่านั้นไร้ค่าและไร้ประโยชน์เหมือนขาของคนพิการที่มีขาก็เดินไม่ได้น่าเสียดายสำหรับขาเหล่านั้นสุภาษิตในปากของคนโง่ก็คือคำพูดคำสั่งสอนหรือคำแนะนำต่างๆที่พยายามแสดงออกมาด้วยถ้อยคำของคนฉลาดคือตัวเขาเป็นคนโง่แต่เขาพยายามพูดถ้อยคำให้มันเหมือนดูฉลาดแต่สุภาษิตข้อนี้บอกว่าไอ้ถ้อยคำของเขาเนี่ยไร้ประโยชน์ไร้ค่าอ้าวเหรอถ้อยคำที่ฉลาดมันก็ต้องมีประโยชน์สิบางครั้งพอมันออกมาจากปากของคนบางคนในบทนี้บอกว่าออกมาจากปากของคนโง่สิ่งที่มีประโยชน์นั้นกลับไร้ค่าไปมันไม่มีประโยชน์เหมือนกับขาที่ห้อยต่องแต่งอยู่ข้างหนึ่งของคนพิการขาที่ไม่สามารถทำอะไรได้ในพระคัมภีร์สุภาษิตเนี่ยพอพูดถึงคนโง่กับคนชั่วก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับอย่างที่อธิบายก่อนหน้านี้บอกว่าคนที่มีปัญญาจะทำตามพระคำของพระเจ้าคนโง่เขาจะไม่ทำตามพระคำของพระเจ้าดังนั้นคนที่ไม่ทำตามพระคำของพระเจ้าคือคนชั่วร้ายคนที่ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องคำพูดที่ดีคำพูดที่สวยหรูคำพูดที่เต็มด้วยปัญญาแต่ออกมาจากปากของคนโง่เขลาหรือออกมาจากปากของคนที่ชั่วร้ายกับไร้ค่าหมายความว่ายังไงหมายความว่าคำสอนดีๆเนี่ยถ้าออกมาจากปากของบางคนก็จะเป็นประโยชน์มากแต่สำหรับออกมาจากปากบางคนมันจะไม่เป็นประโยชน์เลยจะเป็นไปได้ไงเป็นอย่างนี้ครับเราอาจจะเคยเจอเอานักเทศแล้วกันนะผมเป็นนักเทศมีนักเทศบางคนบอกว่าพี่น้องครับจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจไม่ต้องกลัวพระเจ้าจะช่วยเราแน่นอนไว้วางใจในพระเจ้าคนที่วางใจในพระเจ้าจะปลอดภัยโอ้โหเป๊ะเป๊ะมาจากพระคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำแห่งปัญญาแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานพอคนนี้เขาเจอปัญหาในชีวิต เขาก็กลัวหวั่นไหวเขาก็ไม่วางใจในพระเจ้าเขาก็โอ้โอ้โอ้เปาโลบอกว่าบอกทิโมธีว่าจงเอาใจใส่ทั้งคำสอนของท่านและก็ตัวท่านเพราะการกระทำอย่างนี้จะช่วยให้ท่านทั้งตัวท่านและคนที่ฟังท่านรอดได้คือว่าเปาโลบอกว่าถ้าท่านสอนอย่างหนึ่งแล้วทำอย่างหนึ่งนะเกรงว่าท่านกับคนฟังของท่านเนี่ยจะตายกันหมดจะพังกันหมดคนที่นักเทศที่บอกว่าโอ้พระเจ้าไว้วางใจได้แต่พอเขาดำเนินชีวิตเขาไม่ไว้วางใจในพระเจ้าทำให้คนฟังก็เริ่มรู้แล้วอ๋อ เข้าใจละเข้าใจละเวลาเป็นคริสเตียนที่ดีที่เติบโตฝ่ายวิญญาณเหมือนกับอาจารย์เนี่ยก็คือต้องพูดเท่ๆเข้าไว้ต้องพูดพระคำของพระเจ้าเข้าไว้แต่ชีวิตจริงจะทำตามพระคำหรือไม่ทำก็ได้เหมือนกันดูสิอาจารย์เขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันอาจารย์เขาบอกวางใจแต่เขาก็ไม่วางใจอ๋อแบบนี้นี่เองดังนั้นไอ้คำสอนของเขาเนี่ยแทนที่จะเป็นคุณนะกลับเป็นโทษกลับเป็นสิ่งที่ทำร้ายคนอื่นเมื่อชีวิตของเขาเนี่ยไม่สอดคล้องกับคำพูดของเขานี่เป็นอีกตัวอย่างนึงว่าอ๋อคำที่ดีๆในปากของบางคนกลับเป็นผลร้ายสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อที่เจ็ดบอกว่าวาจาดีเลิศไม่คู่ควรกับคนโง่เขลาไอ้คำพูดดีๆคำเพราะๆจากพระคำของพระเจ้าเนี่ยไม่คู่ควรกับคนโง่เขลาเพราะว่าขืนให้เขาพูดไปเนี่ยมันแทนที่จะเป็นประโยชน์มันจะเป็นการทำร้ายผู้คนเสียมากกว่าเหมือนบางคนพอมีคนอื่นมาทำร้ายเขาเขาก็เลยตอบโต้ให้มันสาสมแล้วเขาก็บอกว่าพระเจ้าสอนว่าท่านตวงให้เขาด้วยทนานอันใดพระเจ้าตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้นยัดสันแน่นพูนล้นเห็นไหมล่ะสะใจทำตามพระคำพระเจ้าเนี่ยดีจริงๆเห็นไหมสุภาษิตในปากของคนโง่มันไม่เป็นประโยชน์มันกลับทำร้ายคนอื่นมีลัทธิสอนเท็จบางอันสอนว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าโอ้สอนดีนี่เนาะดังนั้นมีเงินก็ไม่ต้องให้พ่อแม่เอามาให้ลัทธิของเราเนี่ยมันสุภาษิตในปากของคนชั่วร้ายหรือคนโง่เขลาไอ้ดีๆเนี่ยมันเสียหมดเลยมันทำเสียหมดเลยดังนั้นทำเสียทำได้หลายแบบนะครับคือว่าพูดอย่างทำอย่างหรือพูดแล้วก็บิดเบือนมาหาประโยชน์เข้ากับตัวเองหรือว่าพูดแบบไม่เข้าใจเข้าใจผิดอ๋อมันทำร้ายเรามาแล้วก็ตอบโต้มันให้สาสมตาแทนตาฟันแทนฟันอะไรเงี้ยไม่เข้าใจแล้วก็เลยคำพูดที่ดีๆแทนที่จะเป็นประโยชน์กลับเป็นผลเสียเป็นผลร้ายในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่สี่ถึงห้าพระเยซูเตือนสาวกบอกว่าเตือนคนทั้งหลายที่มาฟังพระองค์บอกว่าอย่าพูดกับพี่น้องว่าให้ฉันเขี่ยผงในตาของเธอทั้งที่ไม้ทั้งท่อนอยู่ในตาของท่านคนหน้าซื่อใจคดจงชักไม้ทั้งท่อนออกจากตาของท่านก่อนแล้วท่านจะเห็นได้ชัดจึงจะเขี่ยผงในตาของพี่น้องได้พระเยซูเตือนว่าเนี่ยการที่เราจะใช้ถ้อยคำดีๆพระคำของพระเจ้าไปเตือนคนอื่นว่าเธอต้องกลับใจนั่นเธอต้องกลับใจนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องทำก่อนก็คือว่าเอาดูตัวเองก่อนแล้วก็เอาไม้ทั้งท่อนออกจากในตาก่อนก่อนที่เราจะให้พระคำของพระเจ้าที่แสนดีเนี่ยกลายเป็นพรสำหรับคนอื่นได้คนแรกที่ต้องให้เป็นพรก่อนก็คือสำหรับตัวเราเวลาผมสอนในชั้นเทศนาของนักศึกษาพระคริสตธรรมนะครับผมมักจะเน้นย้ำเรื่องหนึ่งก็คือว่ากรุณาอย่าเทศหรืออย่าสอนในเรื่องที่คุณไม่คิดอยากจะทำเพราะว่าการทำเช่นนั้นมันจะทำร้ายตัวคุณเองและทำร้ายผู้ฟังของคุณด้วยผมยกตัวอย่างให้นักศึกษาฟังว่าเช่นคุณไม่เคยคิดจะถวายสิบลดเลยอย่าไปเทศเรื่องถวายสิบลดไม่ต้องไปเทศเรื่องอื่นมีเรื่องอื่นที่เยอะแยะวันไหนคุณพร้อมจะถวายสิบลดคุณค่อยไปเชิญชวนท้าทายให้พี่น้องถวายสิบลดอะไรเงี้ยคุณไม่คิดจะช่วยคนยากจนเลยอย่าไปเทศนาให้คนอื่นเขาช่วยคนยากจนคุณไปเทศเรื่องอื่นต่อเรื่องเทศเรื่อง นมัสการเทศเรื่องอธิษฐานในก็ว่าไปนะแต่ว่าถ้าไม่คิดจะทำเรื่องนั้นเนี่ยอย่าไปเทศแต่ถ้าเริ่มคิดจะทำทำได้มากได้น้อยไม่เป็นไรก็เนี่ยก็สามารถเทศได้ไม่งั้นเนี่ยถ้อยคำดีๆเนี่ยจะกลายเป็นผลร้ายต่อคนที่ได้ฟังและอยากหนุนใจเราก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยสอนสิ่งที่ดีมากมายหากข้อไหนเราไม่ตั้งใจที่จะทำเช่นบอกว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจเราไม่ตั้งใจจะวางใจในพระเจ้าไม่เอาวางใจพระเจ้าเสียวเกินไปเราก็อย่าไปหนุนใจคนอื่นด้วยถ้อยคำนั้นแต่ถ้าเราตั้งใจจะทำแต่ทำได้มากได้น้อยไม่เป็นไรเราก็มีสิทธิ์ทำเพราะว่าแต่ละคนความสามารถไม่เท่ากันเนาะถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะถวายสิบลดแด่พระเจ้าก็ไม่ต้องไปหนุนใจคนอื่นถวายสิบลดหรอกถ้าเราไม่ตั้งใจจะช่วยเหลือคนยากจนก็ไม่ต้องไปเชิญชวนให้คนช่วยเหลือคนยากจนหรอกอันไหนที่เราไม่ทำก็อย่าไปทำนะอย่าไปชวนคนอื่นทำเพราะว่าข้อนี้บอกว่าสุภาษิตในปากของคนโง่เนี่ยก็กลายเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีคนโง่สามารถใช้สุภาษิตที่ฉลาดฉลาดหรือพูดไพเราะได้แต่สิ่งเหล่านั้นก็ไม่เป็นประโยชน์สำหรับเขาเลยและสำหรับผู้ที่ฟังเขาด้วยสุภาษิตอันสูงส่งเมื่ออยู่ในปากของคนโง่ก็ช่างตกต่ำขาดน้ำหนักขาดสิทธิอำนาจข่าวดีที่อยู่ในสุภาษิตหรือปัญญาจากพระเจ้าข่าวดีที่อยู่ในสุภาษิตหรือปัญญาพระเจ้าปรากฏว่าไปอยู่ในผู้สื่อสารที่โง่เขลาเขาจะทำให้ข่าวนั้นเนี่ยไม่มีผลกระทบใดๆต่อผู้ฟังเลยดังนั้นเป็นการไม่ฉลาดเลยที่จะส่งคนโง่ไปบอกข่าวที่สำคัญสำคัญหรือบอกความจริงให้คนอื่นได้รับรู้เพราะว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์เลยดังนั้นเราผู้เป็นคริสเตียนเราควรพิจารณาดูตัวเราอยู่เสมอนะครับว่าวันนี้พระคำของพระเจ้าที่อยู่ในปากของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับขาของคนพิการที่ไร้ประโยชน์หรือเปล่าหากพระคำของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเริ่มมีผลเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเราสามารถหนุนใจและพูดถ้อยคำนั้นไปได้แต่ถ้ายังผมเสนอว่าไปพูดเรื่องอื่นก่อนสุดท้ายคือว่าตัวอย่างหนึ่งอ่ะคือก่อนที่จะผ่านข้อนี้ไปนะเช่นบางคนอ่ะบอกว่าบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักมาหาพระเยซูและพระเยซูจะช่วยหายเหนื่อยแล้วก็เป็นสุขแต่ตัวเองก็ไม่เคยมาหาพระเยซูเลยนะอันนี้อย่าไปหลอกคนอื่นเข้ามาใช่ไหมคือตัวเราเองยังไม่เคยทำอย่างนั้นเลยจะไปหลอกเพื่อนที่ทำงานมาได้ไงแต่ถ้าเรามีความทุกข์เหน็ดเหนื่อยแล้วมาหาพระเยซูเออมันก็ดีขึ้นนะมันก็หลายอย่างเปลี่ยนไปนะไอเนี้ยเรามีสิทธิ์ไปบอกกับคนอื่นดังนั้นหวังว่าความจริงแห่งพระคำของพระเจ้าเมื่ออยู่ในปากของท่านจะเป็นพระพรสำหรับคนมากมายเพราะว่านั่นเป็นการพิสูจน์ว่าท่านเป็นคนมีปัญญา